อันนี้คือลูกประคำที่พ่อแก่ให้มา เขาบอกว่ารักษาเก็บไว้ดีๆนะ เราดู อันนี้นางคุ้ม นี่เหรียญ50เหรียญบาท นี่ ติดด้วยนะเนี่ย เมื่อก่อนชอบนอนเต็นท์ไง ก็เลยเอาไปด้วย ไม่ได้เป็นคนเล่นของหรอก เขาให้มาก็เก็บรักษาไว้ อันนี้คือไปปลูกป่าน้ำตะเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าองค์อะไรนะ คือรักษาไว้อย่างเดียว นี้พ่อแก่เขียนยันให้ อันนี้พ่อแก่เขียนยันให้ เก็บรักษาไว้อยู่ อันนี้เหรียญแต่ อันนี้เป็นแม่เหล็กหรือเหล็กไหลก็ไม่รู้แม่เหล็กหรือไหลก็ไม่รู้ไหลเนี่ย เขาบอกว่ามาจากพม่า เราก็งง เห็นเขาบอกว่ามาจากพม่า ที่อาจารย์ให้อะนะ อันนี้จะไปใส่กรอบเรามีตังก่อน อันนี้ของขลังของเราเอง เก็บรักษาไว้ เขาให้มาประมาณ5 ปีละ ให้มา5 ปีเพิ่งเอาออกมาโชว์ <laughs> เนี่ย สวยไหม สำหรับคนที่ชอบก็สวย สำหรับเราก็สวยอยู่นะ เวลาไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไป อันนี้มาจากพะเยาเนี่ย มาจากพะเยา แค่นี้ก่อนนะคะ ลูกค้ามา